โรงเรียนบ้านเชียงพิณ ตั้งอยู่เลขที่ 990 หมู่ที่ 1 บ้านเชียงพิณ ตำบลเชียงพิณ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด 8 ไร่ 3 งาน 12 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นางดรุณี รัตนสุทธิ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 12 คน นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 109 คน บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านเชียงพิณได้รับวัคซีนแล้ว 12 คน คิดเป็น 100% ผู้ปกครองนักเรียนได้รับวัคซีนร้อยละ 89.76 มีนักเรียนติดเชื้อจำนวนทั้งสิ้น 2 คน ผู้ปกครองนักเรียนติดเชื้อ 1 คน รวม 3 คน รักษาหายแล้วทั้ง 3 คน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนบ้านเชียงพิณ โครงการของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ทอพรมเช็ดเท้าจากเศษผ้า รางวัลเหรียญทองระดับชาติ เล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้น ป.4 ถึงชั้น ป.6 จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รางวัลเหรียญทองระดับชาติ ละครคุณธรรม จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ และผลการทดสอบการประเมินคุณภาพผู้เรียน มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนบ้านเชียงพิณ มีการจัดมาตรการในการเฝ้าระวังในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ มาตรการ 6 มาตรการหลัก มีการจัดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร พร้อมทั้งติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอและใช้งานได้สะดวก มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีมาตรการให้ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรค มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เช่น ราวบันได ลูกบิด มือจับ ประตู โต๊ะ เก้าอี้ 6 มาตรการเสริม มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา รับผิดชอบดูแลตนเอง มีวินัยซื่อสัตย์ต่อตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ส่งเสริมให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ กินอาหารด้วยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง และงดการกินอาหารร่วมกัน มีการจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน มีการจัดระบบการตรวจสอบดูแลและเฝ้าระวังบุคคลที่มาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง กักกันตัวเอง 14 วัน เมื่อเข้าไปสัมผัสหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดของโรค 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษาไปกลับ มีการประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ผ่าน TSC Plus และรายงานการติดตามการประเมินผลผ่านโมโควิด ทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble จัดนักเรียนเว้นระยะห่างในห้องเรียน หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลุ่ม จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี เปิดประตูหน้าต่างระบายอากาศให้ถ่ายเทสะดวก พร้อมจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณสถานศึกษาให้สะอาดและปลอดภัย มีห้องพยาบาลหรือมีพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับสังเกตอาการผู้ที่มีอาการเสี่ยง หรือจัดให้มี School Isolation มีเอกสารคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการป้องกัน และกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงประจำห้องพยาบาล มีการควบคุมการเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียนอย่างปลอดภัย จัดให้มี School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ประกอบด้วยผลการประเมิน TST ผลการสุ่มตรวจคัดกรองหาเชื้อด้วย ATK รวมถึงประวัติการได้รับวัคซีน มีการจัดหาบุคลากรทำหน้าที่เฝ้าระวัง ตรวจสอบ สอดส่องดูแลสุขภาพนักเรียน ในโอกาสนี้โรงเรียนบ้านเชียงพิณ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเชียงพิณ และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการที่ดี จนทำให้โรงเรียนบ้านเชียงพิณ สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ได้ตามปกติ